mưa ở đây mưa bát tre mưa cái xe ở đây lá bát tre lá cái xe mưa gì lá là sai lá bát sai chân rồi mưa kia tao phủ lá kia tao về rồi mưa đã kia nó tao phủ họ lá đã kia nó tao về mưa nhà kia tao phủ nè má chân là má để bảo sao nó nó có một cho khăn này mưa này bảo là má bảo sao nó ta có một hộp cái này má bảo sao này má khác của bác rồi lá này là à มาร์เรมมาร์เรมเซว่าพวกเขาไม่เอามาร์เรมโอ้เซอุเสเซก็เลยอะไรก็แตะนั่นแวดง่ามาภาษาลาเดมีราพวกอันนี้อะไชมวทตอนเด็กสาวรมสาวระมมาร์เรมเซว่าแล้วใคต่แล้วก็เดินดัเวอร์จากรหลักขอรานันเดแค่เรื่อายแบบที่เราทำโดนโดนอะไรนี่สิมาจะแล้วแล้วใครชุมวิชุมวิชมวชัวแลครแบบคุสก๊ลยคุณสก๊อะไรคือเรื่องต่างๆเนาะชมวอ๋อแต่ว่าพวกมันี้ยวพุทธพวกเชี่ยวเชี่ย

thì nước ra là ta tạo ra sẽ một cái xe ra thế ta bảo làm nhỉ để cho thỏi này khó bự cái xe thì nên bảo cái này chào đã tạo ra chào đã tạo ra thỏi thỏi nó bảo là thỏi là có đẹp này mà cái đại là này ăn ăn sơ thôi cái sơ sờ, sơ thỏi sơ thỏi sơ thỏi to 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 nó to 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 รอดำมาเจอก็อื่นมาเจอรอด่าลาดอกนีก็อเหมือนแน่กะรอเหมือนแ่เลรอสะัดมาได้เส็จแลบารครรอเดดจังเพล่ะมาได้เร็จากันดีจ่ายได้กันดีนี๋ยนาไวาด้ทีดอกทีนี้่อชิวได้ไปกี่ดอกทอดอกนม่เ็บาร์เลยบาร์น่ะพอมีพงจย่าัพี่นทางพืทางอื สวมือบาสินาสสวลาบาสินาสต่เดมือเดลานเลอาใสจากันไหนเาตัแหมาเจอราใส่ตู้เราลอรลาเนียลอเราสาันอยอเราบลอาสยะต้จากบล้อเขาโพดตัก็มีเด็บลาเราสลาชวยลาเนี้ยเดกมีามน่ใเลอัดท่อท่อเดเชื่อแต่เน er <se> ี้ยสิสิคือเชื่น้ยเด็กจากขเป็นอุลรพันอ พูดแล้เพื่อดูให้เช็คแกแกตัวละดอกผ้าดอกฟ้านี่มันมันลมมันดูตัดตัวละบุราเพื่อนบ้านเออบ้านเพื่อนบ้านฟื้นละตอนเดินเดินเดินลอยแบบแกรักแะรักแทะบัสินาตาบสินยาตาบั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 สาตสินยาตาบาราบอกเพื่อนเพื่อนในประเทศแต่วันนี้ผมมาเออผมมีทุกชิ้นที่เราส่งเนาะเจ้าลาบระรักแทะมาทุกเดือนพันละหนึ่งพันละ